สองโมงสองสามโมงผมไม่หลังมาเสีย
โอ้ยมาจะอยู่นี่
ไปแล้ว
เออ
ผมขึ้นมา
อยู่ที่ค่ำ อยู่ห้อง
หมู่มันขึ้นมาอยู่นะผมบอก
เป็นเป็นหกโมงจะได้มา
มีนามุมเรียกร้องตะกร้าขึ้นเรือนข่าหมู
เอ้ยไปนอนว่า อ่า หมูนี่ไม่ได้มาบ่หรอก ไปก็ไปนอนอยู่ไหน เพิ่งเจอ เป็นก็ก็ ต้องแก้เลย มา ไปแล้ว แล้ว แล้วก็ยัง มาขนาดไปถัก ว่าคำไปพนันมันไม่ต้องนอน คำมากันเนี่ยอ้ามันมีกันนอนเลย จะปลุกมันไปเที่ยว ไปเที่ยวค่ำ ตรงสู้มันก็จะมา เป็นบ้างหลงมันบ้า ไปเที่ยวกับมือทำกับมือมันเป็น
บ่มือบ่เมื่อ
มือ
บ่ฝ่ายเมื่อเมื่อ
มือกับมือ
ไปที่
ทำทำนี่เริ่มเริ่มมาแล้วหาหนาวทำนี่
ไปใส่หน้าแล้วเนาะ
อืม
ที่บทเชียร์ว่าเขาเฮ็ดให้หน้าเขาให้ ไปทั่ว น้ำ โอ้ยไหลลง
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง เดือนสามออกใหม่สามค่ำเนาะเป็นมื้อเปิดประตูเล้ามื้อ มื้องามยามดีพี่น้องก็ แม่เพิ่นได้ให้หาบฝุ่นลงมาใส่นา เปิดประตูเล้าเข้าและพี่น้องแต่เฮาเองก็บ่มีเล้า บ่มีเล้าแต่อีแม่เพิ่นก็แต่งผ้าขาวผ้าน้ำแล้วแต่มื้อเช้านี่แหละเนาะ เพิ่นก็ออกมาแล้วเพิ่นบอกว่าเอาฝุ่นลงใส่นาเด้อ ใส่แจตากร้าพี่น้องแต่ตอนนี้ก็ได้หาบลงมาเลยแหละ หาบลงมาหาบหนึ่ง ใส่เพราะมันเป็นหีดเป็นคองแหละพี่น้องก็บ่ได้แม่นดอกว่าสิใส่ถั่วเบิด เพิ่นให้ไปขุดๆตามแจแล้วก็เอาฝุ่นนี้ไปถอกใส่ ฝุ่นนี้เฮาก็ได้หาบลงมาแหละเนาะ หาบหนึ่งพี่น้องก็พออยู่ดอกเพราะว่ามีสี่แจ ใส่แจละหน่อยเอาเนาะ คือสิบ่ได้นะปานใดดอกพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิขุดได้หรือบ่เพราะว่าดินแข็งแข็งฝนบ่ได้ตกแต่ดน ตอเพื่องก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ยยังแต่งัวก็มันบ่ค่อยกินเด้ กินก็กินแต่ให้กินได้ ให้บ่แซ่บเพิ่นก็บ่กินอีกงัวก็ได้ ส่วนจกก็ถือลงมาน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย สิไปขุดตามแจแล้วก็เอาอันนี้ไปใส่เพิ่นบอกว่าให้ไป ใส่ฝุ่นนาแล้วก็ให้ใส่ฝุ่นต้นไม้ในเทิงหั้นแหละขึ้นไปจะหน่อยจังสิตักใส่พี่น้องแล้วเรียบร้อยก็สิอาบน้ำอาบใน สวยหน้าอันนี้ยังบ่ได้สวยแต่กินข้าวแล้วเรียบร้อยเลยแหละมันหนาวพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ค่อยอยากเฮ็ดหยังแต่เช้าแต่เช้า อากาศมันเย็น เบิ่งไปขุดแจนี่ก่อน ให้ใส่ตับจอกตับแจก็บ่ว่าดอกเนาะสิขุดเลิกอีหลีหรอ เดือนสามออกใหม่สามค่ำ ใส่ฝุ่น ให้ฝุ่นหน้าเพิ่นว่า แต่ละปีก็มีแต่อีพ่อแล้วมาใส่ ปีนี้เราเวียกหลาย หมู่แล้วหลายโพด ใส่ก็ว่าวบ่ค่อยเป็นดอกใส่ไปซื่อๆนี่แหละ นั่นเบิดเป็นคู่ แจที่สองจ้ะ ประเพณีบ้านเฮาว่าซี่ล่ะพี่น้อง จงไว้ไปใส่แจนั่นแน่ เหลืออีกสองแจ แจละคุแจละคุ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วพี่น้อง ขึ้นมาฮอดถึงเถียงแล้วเนาะแต่ <laughs> อีแม่เพิ่นเอาใส่แล้วเอาใส่ต้นมะพร้าวต้นมะฮู้ แล้วก็ต้นมะม่วงเพิ่นเอาผุ่นใส่แล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้ออันเดือนสามเดือนสามออกใหม่สามค่ำพี่น้อง ก็เพิ่น ก็แต่ละปีแต่ละปีก็มีแต่แม่เนาะเป็นคนแต่งอันพาข้าวพาน้ำเข้าไปในบ่อนไว้ข้าวพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ว่ามันมีหยังแหน่ ก็ ถ้าอัน อันน่ะอลีลอแบบเอาตามหลักๆมันก็น่าจะ สิ้นพื้นแพรวาไก่ต้ม เหล้าขาวของกินบ่ ประมาณนี้มั้งข้อยก็บ่มั่นใจพี่น้องเอ้ย ไปใส่ฝุ่นมาแล้วผัดบ่เห็นไผเลย เราอันเราไปถอกฝุ่นใส่แล้วเราก็ไปแล้วจักเราไปใส่ ไปป่าบ่ น่าจะไปหากินเด็กน้อยก็บ่อยู่ เด็กๆสองโตวก็น่าจะวิ่งไปตามลาวแล้วบ่เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็อยู่นะ ผู้ผู้หนึ่งก็ทางป่าท่า บ่แม่นทางป่าทางพื้นพื้นสิเอาเอาไว้ลงเตาเด้พี่น้องเพราะว่า เฮาได้โอบแล้วแล้วโอบแล้วแล้วก็ ดังไฟใส่เลยเนาะแต่ก็ยังบ่ทันได้ติดดอกพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่ามื้อใดเพิ่นสิติด แต่อากาศมันอยากหนาวๆ ตอนแลงกับตอนเช้าหนาวหนาวช่วงประมาณนี้หามันมีแดดแหน่มันก็บ่ค่อยหนาวปานใดพี่น้องเอ้ย มีแต่สิ สวยหน้าสวยตาแล้วแล้วก็ สิลงไปตัดพื้นซอยเพิ่นพี่น้อง ตัดพื้นซุ้มภายเตาหั้นแล้ว เฮ็ดได้ซะ หลายคนก็ว่าเฮ็ดขายบ่ บ่ได้ขายเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไว้ใช้เองคันขายก็ได้เนาะเพราะว่ายัง อ่า เขาขายแพงได้ซุมื้อนี้ค่ะ ช่วงเมื่อกี้นี่สอบสามสิบ สามสิบแต่ก็มาไล่ใส่ค่าน้ำมกน้ำมัน ค่าเหือค่าแห้งก็บ่จุบอีกนะพี่น้องค่ากระสอบกระสอบก็แม่นสอบ สองพัน สามพันละบ่ สอบปูนหั้นเด้เต็มสอบได้บักใหญ่หนึ่ง ก็ ยังบ่ฮู้ว่าสิได้อันเท่าใดถ้ามันติดก็ประมาณ สี่ห้า มื้อก็น่าจะได้ขวัดดอกพี่น้อง หลายคนเพิ่นว่าโอ้ยหาก็เคยเห็นเนาะ <laughs> ก็คิดว่า คิดว่าไผก็น่าจะฮู้แต่นี่เพิ่นว่าเออหาก็เคยเห็นวิธีเฮ็ดเตา มีแต่มื้อขวัดก็สิได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันสิไหม้เบิดหรือบ่เนาะ ถ้าเฮาขวัดแล้วเฮาก็จะเอาพื้นลงอีกบัดนี้ก็สิบ่ได้โบกคือแต่เก่า โบกแต่บ่อนเฮาอันเจาะหั้นแหละก็ ก็สิไคกว่าเก่าอีกเพราะว่า มันได้โบกหน่อยเดียวหั้นนะ สุดอันทมิดโลได้โบกจนถั่วจนคุดอีหยังอีกโอ้ย ซัมปิหลายอันนะนะ กะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้สาวลงบ้านนาหน่อยเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้สองมื้อและรู้สึกเงาเงาง่อยๆเนาะบ่ได้ไปทางใด อันที่จริงก็มีอยู่เวียกหักแต่ก็ <laughs> เมื่อยแล้วก็อยู่ มื้อใดดุแล้วก็เฮ็ดพี่น้องส่วนมันเฮากะ จักมื้อใดสิได้หดเพราะว่าเฮาฮักก็หดแล้วนี่ หรือว่าบามื้อหนึ่งสองมื้อก็ได้หดแหละพี่น้องเอ้ย อยากให้มันงามก็หดไว้แต่ปวกก็เริ่มกินแล้วแหละใบก็เริ่มแตกปวกก็เริ่มกินปุ๊อยู่แจป่าผู้แห้งกินหลายมายามมาทางเฮานี่ก็ กินอยู่ดำต้นสองต้นสินะอยู่พุ่นเห็นดุอะไร บ่ฮู้แนวเวทีเลย กะสำหรับคลิปนี้กะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้สาวลงบ้านนาหน่อยเด้อพี่น้องพอกันคลิปใหม่เด้อ สบายดี